รถ hatchback 5 ประตูสภาพไปสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทเท่านั้นค่ะ Honda Jazz เครื่องยนต์ 1,500 VTEC เกียร์ออโต้ปี 2009 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 219,000 บาทเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยเลยค่ะ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต airbag คู่ กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ ะ
For my party, she wear yellow. Every other girl they do too much, but this girl mellow.
ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ
Situation I go use they tell I'm mellow.
เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ส่งที่เดือนละ 4,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ
She dey give me small small one. I know
นั่งสบาย แอร์เย็นขับดีสุดๆเลยค่ะ
go my light ring go on. They go my light ring go on.
ด้านหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเบาะหลังพับได้อีกต่างหากค่ะ
Dance with me and take the lead now, lead now. Got you so high that you can't come down, come down. Don't you ask me no,
สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @AMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ